สวัสดีค่ะ พบกันทุกต้นสัปดาห์แบบนี้กับเล่าข่าวสจล.ค่ะ ถึงแม้ว่าช่วงนี้น้องๆจะปิดเทอมกันอยู่นะคะ แต่สจล.เรายังคงมีข่าวสาร ความเคลื่อนไหว รวมถึงมีการจัดกิจกรรมที่เป็นประโยชน์กันอย่างต่อเนื่อง จะมีกิจกรรมอะไรบ้าง ไปติดตามชมกันค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวของคณะวิทยาศาสตร์ เชิญชวนร่วมงานนิทรรศการวันวิทยาศาสตร์ ในวันที่ 4 และ 5 สิงหาคม 2566 ค่ะ คณะวิทยาศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ขอเชิญร่วมงานนิทรรศการวันวิทยาศาสตร์ Science Today is Technology Tomorrow ในวันที่ 4 และ 5 สิงหาคม 2566 ซึ่งภายในงานจะมีกิจกรรมต่างๆ เช่น การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ การประกวดสิ่งประดิษฐ์วิทยาศาสตร์สำหรับน้องๆนักเรียนระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษา การแข่งขันตอบปัญหาทางวิทยาศาสตร์ การประกวดโครงงาน IoT สำหรับครูอาจารย์ และนักเรียนไม่เกินระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่า การแข่งขัน e-sport ROV สำหรับนักเรียนมัธยมศึกษาตอนปลาย นักศึกษาและศิษย์เก่าสจล.การแข่งขันไมโครบิตสำหรับนักเรียนระดับมัธยมศึกษา นอกจากนี้ทางคณะยังได้มีกิจกรรมเปิดบ้านและเวิร์กช็อปของแต่ละภาควิชาด้วยค่ะ ผู้ที่สนใจร่วมกิจกรรม การประกวดและการแข่งขันต่างๆ สามารถติดตามรายละเอียดและสมัครได้ที่เว็บไซต์ sciday.kmitl.ac.th หรือเข้าไปดูได้ที่ Facebook Fanpage คณะวิทยาศาสตร์ SCI KMITL มาต่อกันที่ Factory Classroom คณะวิศวกรรมศาสตร์ จัดสัมมนาธุรกิจการผลิตเครื่องดื่ม Factory Classroom โรงงานต้นแบบแห่งการเรียนรู้ ภาควิชาวิศวกรรมอาหาร คณะวิศวกรรมศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง จัดกิจกรรมสัมมนาเกี่ยวกับธุรกิจการผลิตเครื่องดื่ม ฟรี ในวันพฤหัสบดีที่ 29 มิถุนายน 2566 ณ Factory Classroom คณะวิศวกรรมศาสตร์ โดยร่วมกับกลุ่มเครือข่ายพันธมิตร จัดงานสัมมนาในหัวข้อ ติดปีกธุรกิจเครื่องดื่มไทยให้ถึงเป้าหมายอย่างรวดเร็ว ซึ่งจะมีผู้เชี่ยวชาญมาให้ความรู้และคำแนะนำสำหรับผู้ประกอบกิจการเครื่องดื่ม ตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทาง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยแก้ปัญหาให้กับผู้ผลิตเครื่องดื่ม และพัฒนาธุรกิจให้เติบโตได้ตามเป้าหมาย งานนี้เหมาะสำหรับนักลงทุน เจ้าของธุรกิจที่สนใจการผลิตเครื่องดื่ม สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 097-162-6814 และ 089-498-5021 ศูนย์ภาษาพระจอมเกล้าลาดกระบัง เปิดรับสมัครสอบ TOEIC สำหรับบุคลากรและนักศึกษาของสจล.
ศูนย์ภาษาพระจอมเกล้าลาดกระบัง คณะศิลปศาสตร์ สจล.เปิดรับสมัครสอบ TOEIC สำหรับผู้สมัครต้องมีคุณสมบัติเป็นนักศึกษาและบุคลากรของสจล.บัตรประชาชน บัตรนักศึกษา บัตรพนักงาน ต้องอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ภาพชัด หมดอายุหลังวันที่กำหนดสอบ โดยจะเปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง 30 มิถุนายน 2566 มีกำหนดสอบในวันเสาร์ที่ 8 กรกฎาคม 2566 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา ณ อาคารเรียนรวมสมเด็จพระเทพ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมอัตราค่าสมัครสอบได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02-329-8000 ต่อ 3761 หรือที่หมายเลขโทรศัพท์ 084-545-8778 OIA เชิญชวนนักศึกษาสจล.ทุกคณะทุกชั้นปี รวมทีมเข้าแข่งขันโต้วาทีภาษาอังกฤษ สำนักงานกิจการต่างประเทศหรือ OIA จัดกิจกรรม English Debate การโต้วาทีภาษาอังกฤษ เพื่อเป็นเวทีให้นักศึกษาที่มีศักยภาพด้านภาษาอังกฤษ ได้แสดงความสามารถอย่างเต็มที่ และมีทักษะการทำงานเป็นทีม สำหรับคุณสมบัติผู้เข้าร่วมแข่งขัน ต้องเป็นนักศึกษาสจล.และใน1ทีมมีสมาชิกได้ 3 คน น้องๆนักศึกษาที่สนใจสามารถสมัครได้ถึงวันศุกร์ที่ 14 กรกฎาคม 2566 ประกาศรายชื่อทีมที่มีสิทธิ์เข้าร่วม และประกาศญัตติรอบที่ 1 ในวันจันทร์ที่ 17 กรกฎาคม 2566 โดยการแข่งขันรอบที่ 1 จะจัดขึ้นในวันพุธที่ 19 กรกฎาคม 2566 เวลา 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา และรอบที่ 2 จะจัดขึ้นในวันพุธที่ 26 กรกฎาคม 2566 ส่วนรอบ final 4 ทีมสุดท้ายเพื่อหาผู้ชนะ ซึ่งจะทราบหัวข้อในวันแข่งขัน และใช้เวลาดำเนินกิจกรรมประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ สำหรับรางวัลทีมที่ชนะเลิศอันดับ 1 จะได้รับเงินรางวัล 6,000 บาท และทีมรองชนะเลิศจะได้รับเงินรางวัล 4,500 บาท เชิญชวนน้องๆมาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะคะ แล้ววันนี้เราจะส่งท้ายกันด้วยภาพกิจกรรม KMITL Happy University ค่ะ ซึ่งกิจกรรมนี้ได้จัดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ภายใต้แนวคิด KMITL Happy University มหาวิทยาลัยแห่งความสุข โดยมีการจัดกิจกรรมต่างๆ ทั้ง Happy Tea ชานมลดเครียด แจกชานม แจกความสุขให้กับบุคลากร กิจกรรมเดินนับก้าวเพื่อสุขภาพที่ดี การประกวดห้องทำงานและมุมน่าอยู่ของแต่ละหน่วยงาน และยังมีกิจกรรมสำหรับนักร้องเสียงเพราะกับการแข่งขันร้องคาราโอเกะทีมสปิริต เลือกเพลงที่ใช่ร้องเพลงที่ชอบโชว์พลังให้สุดเสียง ที่พลาดไม่ได้คือการประกวดแต่งกาย Y2K Colorful เป็นกิจกรรมที่สร้างสีสัน เติมความสดใสในวันทำงาน ทางนี้ก็เพื่อเป็นการสานสัมพันธ์ และส่งมอบความสุขให้กับบุคลากรของสจล.ค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับเล่าข่าวสจล.ในสัปดาห์หน้า วันนี้สวัสดีค่ะ